แล้วว่าดวงคนเกิดวันพุธในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเหมือนกับทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น พอเขาไม่ช่วยก็น้อยใจไบโพล่าเหมือนกันนะพูดถึงอะหน้าที่การงานก็มีปัญหาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำทุกวิถีทางเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าการงานก็ยังไม่ไปได้ดีอะไรปลายเดือนพฤษภาเนี่ยจะปวดหัวหน่อยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคำพูดคนจะทำให้เราเสียใจแล้วกัน เหมือนที่บอกมันอยู่ที่ความ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในเดือนพฤษภาคม 2566 จะมาเริ่มพยากรณ์ดวงชะตากันตั้งแต่วันพุธเป็นวันที่ 1 ให้นะคะ แล้วก็หายไป 1 เดือนไปธุระมาตัดคลิปไม่ทันจริงๆ จะได้คิดถึงกันเนาะ อ่ะวันพุธพฤษภา หลังสงกรานต์มาจะเจอกับอะไรบ้างชีวิต ดาวก็ย้ายอะไรก็ย้าย สำรับที่ 6 วันพุธสำรับที่ 6 ดีหรือยังชีวิต ไอเรื่องของดาวย้ายนะ มันต้องไปศึกษาโหราศาสตร์ แต่ว่าจะบอกว่า บางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดี อย่าไปกังวลอะไรให้มากนัก คิดดีเข้าไว้ชีวิตจะได้ดีเนาะอ่ะเริ่มเลย
6.5 hours later.
วันพุธพฤษภาคม 2566 อ่ะจะเจอกับอะไรบ้าง ก็วันพุธเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงานเขาบอกว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้น หรือว่าการทำอะไรที่ เขาเรียกว่าต้องใช้ความพยายามแล้วกันเป็นอย่างมากเลยในช่วงนี้ของเดือนพฤษภาคม เขาบอกว่าการงานต่างประเทศ งานที่ทำอีเวนต์งานอิสระ งานที่ต้องติดต่อประสานงานสื่อสารงาน marketing งานการตลาด อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องใครที่ทำงาน อิสระละกันก็คือต้องโปรโมทต้องโปรโมทต้องพยายามที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นTikTok เอย YouTube เอยอะไรเอยมีอะไรก็งัดมาให้หมดละกัน อย่าจมกับกองทุกข์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยต้องเป็นตัวหลักแล้วก็ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ช่วยเหลือคนพอคนเขาไม่มาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยเราก็จมทุกข์อยู่ในความทุกข์อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเพิ่งเกิดเรื่องราวอะไรมา หรือว่าเป็นห่วงคนอื่นมากเกินไป ที่ผ่านมาในส่วนของหน้าที่การงานก็มีปัญหาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำทุกวิถีทางเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าการงานก็ยังไม่ไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ทำงานอิสระเนี่ยจะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกระทบมากหน่อยแต่ว่าหลังจากนี้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเห็นว่าเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วกันนะอะไรอะไรก็เริ่มเข้ามาลูกหลานบุตรหลานบริวารหรือคนใกล้ชิดที่เคยห่างหายจากเราไปอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับมาหาเราหรือว่าเขาก็จะมา เราคิดถึงเขาอยู่หรืออะไรแบบนี้นะก็จะมีคนเข้ามาหาหรือกลับมาอยู่กับเราเลยอะไรแบบนี้หรือว่า บุตรหลานหรือคนในปกครองอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมีข่าวดีมีเกณฑ์การแบบ มงคลสมรสหรือใครอยากจะมีบุตรก็จะมีบุตรในช่วงเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็คือจะมีข่าวดีในหลายๆเรื่องเหมือนที่บอกในส่วนของหน้าที่การงานมันกำลังเริ่มต้นไปได้ด้วยดีแต่ว่าต้องขยันหน่อยต้องโปรโมทหน่อยต้องทำให้คนรู้หน่อยว่าเราทำอะไร ต้องป่าวประกาศหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เหมือนกับว่า คนช่วยเหลืออย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังเขาบทวันที่เขาดีกับเราก็ดีแต่ว่าถ้าเขาเกิดไม่ช่วยเราหรือเขาเกิดทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำงานคนเดียวหรือเราตัวคนเดียวอะไรเงี้ยก็ขอให้ขยันอดทนแล้วก็ทำไปบอกแล้วว่าดวงคนเกิดวันพุธในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเหมือนกับทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น เหมือนกับต้องเดินคนเดียวทำอะไรคนเดียวแต่ว่าด้วยดวงชะตาเรามันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอะดวงชะตาเรามันเป็นผู้นำคนอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดเลยดีแล้วแหละให้คนอื่นเขามาพึ่งเราอย่าเอาชีวิตไปพึ่งคนอื่นหรือพึ่งใครเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับทำอะไรด้วยตัวเองหรอกเพราะบางทีด้วยนิสัยเราอะใครมาทำก็ไม่เหมือนตัวเองทำด้วยนะบางทีคนจะเข้ามาช่วยเราเราเองเนี่ยแหละที่แบบว่า อย่ามาออกความเห็นเดี๋ยวฉันจะทำเองอะไรแบบเนี้ยแต่พอเขาไม่ช่วยก็น้อยใจไบโพล่าเหมือนกันนะพูดถึงอะ <laughs> อ่ะแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานก็กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนที่บอกพยายามทำบ้านช่องให้สว่างอย่าให้มัน รกหรือมีฝุ่นคนเกิดวันพุธเนี่ยอะไรที่มันเป็นข้าวของกองสกปรกสิ่งที่ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เคลียร์ออกเนี่ยถือว่าผ่านปีใหม่ไทยมาแล้วก็อยากจะให้ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่หรือว่าเนี่ยทำความสะอาดหิ้งพระหรือว่าทำอะไรให้มันสว่างแล้วกันดวงเราเหมาะกับความสว่างเราอย่าทำอะไรที่มืดๆผ้าม่านสีทึมอะไรแบบนี้ไม่เหมาะกับตัวเองเสื้อผ้าสีทึบๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อยากจะให้เปลี่ยนเป็นแบบเสื้อผ้าสีสันสดใสโทนเหลืองโทนส้มอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาช่วยเหลือทั้งบริวารใหม่หรือว่าเนี่ยเหมือนที่บอกบุตรหลานก็จะกลับมาหาเราหรือว่ามีคนในปกครองที่เขาก็จะกลับมาดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นมาจากคนที่ทำการค้าขายอย่างเงี้ยจะเห็นผลค่อนข้างชัดหรือว่าคนที่ทำงานบริษัทอย่างเงี้ยก็มันจะอยู่ไปได้เรื่อยๆแล้วการบริษัทยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ระวังเรื่องของการไว้ใจคนหรือการพูดอะไรกับคนอย่างเงี้ยคำพูดคนจะทำให้เราเสียใจ
คำพูดคนจะทำให้เราเสียใจแล้วกัน
เหมือนที่บอกมันอยู่ที่ความคิดนะอย่าเอาปัญหามาคิดให้มันทุกข์แล้วกันค่อยๆหาทางแก้ปัญหาไปเพราะอาจารย์เห็นว่าสิ่งที่ทำให้คนเกิดวันพุธทุกข์ได้เนี่ยมี2เรื่องในเดือนพฤษภาเงินกับน้อยใจคำพูดคนไอ้เรื่องการเงินเนี่ยค่อยๆขยับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนมาลงทุนกับเราหรือว่ามีคนมาทำสัญญาอะไรกับเราหรือมีคนมาให้โอกาสอะไรเราอย่างเงี้ย ก็คว้าโอกาสนั้นเอาไว้แต่เรื่องของคำพูดคนอันเนี้ยอย่าเก็บมาใส่ใจบางทีพูดกันด้วยอารมณ์โมโหบางทีทะเลาะกันต่างคนต่างสาดคำพูดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องคิดทุกข์อะไรให้มากปล่อยวางมันซะบ้างเก็บมาคิดได้แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยวางเดินหน้าต่อ พอการเงินมันกลับมาดีทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเหมือนที่บอกอะคนเราอะความทุกข์มันเกิดขึ้นได้ตลอดอะไม่ทุกข์เงินไม่ทุกข์งานกับทุกข์สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพระวังปวดหัวระวังความดันระวังมีอาการเป็นความดันแล้วระวังความดันขึ้นระวังปวดศีรษะหรือบางคนเครียดมากๆหรือเส้นเลือดในสมองจะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเครียดอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นโรคซึมเศร้าเอาได้นะมันมาจากความคิดตัวเองอะอะไรที่มันเป็นย้อนหลังไปนานอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าไปเก็บอย่าไปแบกมันมาทุกข์ในส่วนของเรื่องความรักใครที่กำลังเขาเรียกว่าคนโสดเดี๋ยวมันกำลังจะมีคู่มีคนเข้ามาหาแต่ว่าให้เลือกให้ดีๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรบางทีพอเรามีแฟนอะเราเอาตัวเองเป็นหลักมากเกินไปอะเขาก็จะทนอยู่กับเราไม่ไหวนะเพราะถามว่าดวงชะตามีคู่ไหมมันจะมีคนเข้ามาแต่จะอยู่กับเราได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งถ้าอยากให้เขาอยู่กับเราทำยังไงก็ต้องปรับตัวบางทีก็ บางคนก็เอาความทุกข์ไปใส่เขามากเกินไปบางทีคนมันเพิ่งรู้จักกันอะเราอย่าเพิ่งให้เขารับรู้ตัวตนอะไรของเรามากนะไม่ใช่แบบอาจารย์มันก็ต้องให้เขารู้ตัวเราเป็นยังไงเรื่องบางเรื่องก็ค่อยๆเปิดเผยนึกออกไหมคนมันเพิ่งมารู้จักกันอะบางทีเขายังไม่ได้รักเราเลยโอ้โห ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้มีแต่ความคิดลบๆทั้งนั้นเลยใครก็จะไปอยากอยู่กับคนที่เครียดอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเปิดเผยตัวเองอะไรมากนะอยู่แบบมีความสุขเอาแต่ความสุขเข้าหาคนที่เขามารู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเปิดใจปีนี้ ไม่ใช่ปีนี้สิเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณ ปู่องค์ที่เป็นปู่หรือพระอะไรแบบนี้ที่เรามีอยู่เหมือนที่บอกอาจารย์ว่าให้ทำความสะอาดหิ้งพระอย่างนี้นะแล้วก็ให้บูชาใครที่มีอยู่แล้วแล้วหลงลืมละเลยเนี่ยพญานาคไม่ใช่ว่าบูชาเป็นกระแสอย่างนี้นะเราก็ต้องบูชาท่านโดยตลอดองค์ปู่พญานาคหรือว่าใครที่อยากจะบูชาก็ใครที่อยากจะหาองค์อะไรมาบูชาอาจารย์ก็แนะนำว่า องค์พญานาคบูชาได้ในเดือนพฤษภาคมนี้หรือใครมีอยู่แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ อธิษฐานถึงท่านให้ท่านมาปกปักรักษาขอพรเรื่องการเงินได้อาจารย์เห็นนะเขาจะมาช่วยเรื่องท่านจะมาช่วยเรื่องของการเงินการดึงลูกค้าประจำเก่าๆกลับมาเนี่ยระวังเรื่องมีปัญหากับลูกหลานบุตรหลานหรือคนใกล้ตัวจะมาขอเบิกเงินล่วงหน้าหรือจะมาขอเงินนี่แหละ ปลายเดือนพฤษภาเนี่ยจะปวดหัวหน่อยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกลูกมาขอตังค์ลูกน้องขอเบิกตังค์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลูกน้องทำข้าวของเสียหายแล้วเราต้องจ่ายตังค์อะไรเงี้ยก็จะเครียดหน่อยแต่ว่าเหมือนที่บอกคิดบวกเข้าไว้บางทีเราไม่เสียเงินกับตรงนี้เราก็ไปเสียเงินกับอีกอย่างนึงอะไรอย่างนี้นะเนี่ยในเดือนพฤษภาเห็นว่ามันก็จะดีกว่าในเดือนเมษาละกันในเดือนเมษาเนี่ยไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเยอะหรือเงินไม่เข้าหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องเสียใจอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ส่งผลความเครียดมาถึงเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธต้องเอาชนะให้ได้นะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างจะมันค่อยๆดีบอกแล้วว่าจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูมาให้โอกาสเราถึงเวลาก็คว้าเอาไว้ สุขภาพบอกแล้วเนาะการเงินการงานความรักบอกแล้ว บูชาอะไรหรือทำอะไรดีนอกจากที่ว่าไปก็นางกวักใครมีแม่นางกวักหรือใครจะรับแม่นางกวักมาบูชาสามารถทำได้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยากให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็กรวดน้ำบางคนทำบุญไม่ชอบกรวดน้ำเนี่ยหรือใครมีโอกาสที่ท่องคาถามหานิยมถ้าแบบจริงๆเขาบอกว่าให้ไปลงหน้าทองแต่ว่าอยากให้เลือกสถานที่ไปที่ดีๆแล้วกันหรือถ้าใครแบบโอ้โหไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ไม่อยากจะทำอะไรเงี้ยแค่ท่องคาถาเงินล้านพอ
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
เดือนพฤษภาคมเนี่ยคนวันพุธท่องคาถาเงินล้านเลยแล้วก็พยายามทำบุญกรวดน้ำ จะหลุดจากทุกอย่างเลยแบบว่าสิ่งใดที่มันเป็นฉุดรั้งเราอยู่อะไรแบบเนี้ย
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
สภาพจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นโอกาสต่างๆจะเข้ามา
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
เนี่ยทำแค่นี้เนี่ย
มิเตพาหุปติ
แล้วก็ที่บอกนะให้ทำความสะอาดที่ต่างๆ
พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ
แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนี่ยท่องคาถาเงินล้าน
วิริยะ โววิริยะ
เดือนพฤษภาคมวันพุธปังปังปุริเย่ ประมาณนี้นะคนเกิดวันพุธก็เดือนพฤษภาคมก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันพุธนะใครที่อยากจะทำบุญที่วัดหรือตอนนี้อยากจะหาวัดไหนที่จะร่วมทำบุญอาจารย์ก็อยากจะแนะนำวัดดาราภิมุข ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ท่านกำลังสร้างหอธรรมอยู่นะแล้วก็มีหลายๆอย่างเข้าดูที่เพจวัดก็ได้ก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขที่บัญชีให้นะก็สามารถเข้าไปร่วมบุญได้ถือเป็นค่าครูให้กับบ้านมนต์มายาอีกช่องทางหนึ่ง ขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรแล้วก็เจอกันใหม่ในเดือนมิถุนายนค่ะสวัสดีค่ะ